กับการทำผ้าบาติก เพราะมีรายได้ให้กับครอบครัวและมีรายได้เสริมให้กับชุมชนด้วย
ลิ้นพันกันนิดนึงเหมือนกันพี่ มีความสุขจริงๆนะพูดอย่างมีความสุขแล้วยิ้มสิ
อืม
ยิ้มอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้มาหนึ่งสองสาม
ผมมีความสุขกับการทำผ้าบาติกเพราะมีรายได้ให้กับครอบครัวและก็มีรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับ
ยังไงคะพี่แปลว่ายังไงรายได้ให้กับชุมชนด้วยคือเราชวนคนมาทำหรือยังไง
คือ
มองมองกล้อง
คือชุมชนคนว่างงาน ก็มาทำ มาลงสี มาระบายสีมาทำผ้าบาติก ลดการว่างงานครับ
อ่ะพี่มองนี่ปึ๊บอ่า
คนในชุมชนจะมาทำผ้าบาติก เพื่อเพิ่มรายได้ ทำเป็นงานเสริม ลดการว่างงาน ของคนในชุมชน
ไปอีกทีได้ไหมพี่อ่า
เอาเอาตั้งแต่แรกเลยค่ะ
คน
ผมรู้สึกมีความสุขที่ได้ทำผ้าบาติกย้อมสีธรรมชาติ
ผมมีความสุขที่ได้ทำผ้าบาติกสีธรรมชาติเพราะเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และเพิ่มรายได้ให้ให้กับชุมชน ลดการว่างงานชุมชนได้มีรายได้เสริมจากการทำงานอื่นๆด้วยการมาทำผ้าบาติกย้อมตามสีธรรมชาติ
ขออีกที
อืม
ค่อยๆ
ยังไงมัน
ค่อยๆ
พี่พี่พี่พูดติดกันไปหน่อยแล้วมันจะคัดยาก
พันๆนั่นแหละ
อีกทีนะคะเว้นจังหวะการพูดว่า
อ่า
ติดแล้วเราก็พูดไม่ถูกไปด้วยนี่ <laughs> อ่ะหนึ่งสองสาม
การทำผ้าบาติก ผมมีผมมีความสุขกับการทำผ้าบาติกย้อมตามสีธรรมชาติเพราะได้เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนคนว่างงาน ที่เขามาทำงานเสริมในการทำผ้าบาติกย้อมตามสีธรรมชาติ
ค่ะต่อด้วยรับผลลัพธ์ที่ได้อ่าผลที่ได้ก็คุ้มค่าเพราะว่าเราได้เข้าไปสู่โครงการไหนบ้างคะ
ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำผ้าบาติก ก็คุ้มค่าเพราะเราได้เข้าร่วมโครงการกับหน่วยงานรัฐต่างๆเช่นล่าสุดได้เข้า คัดเลือกเป็นเจ็ดผู้ประกอบการบาติกโมเดล เป็นต้นแบบของบาติก
และได้เข้าร่วมโครงการไทยเด็ดซึ่งทำให้มีคนรู้จักผ้าบาติกของเราเพิ่มมากขึ้น
และ และได้เข้าร่วมโครงการไทยเด็ด และทำให้
แป๊บนึงนะพี่ครับ
อ่า เดี๋ยวต่อด้วยอันนี้เลย และได้เข้าร่วมโครงการไทยเด็ดซึ่งทำให้คนเนี่ยผู้คนได้รู้จักผ้าบาติก ที่มันเป็นลายเอกลักษณ์ของเรามากขึ้น
อ่ะ
สี
อ่าได้เลยครับพี่
และได้เข้าร่วมโครงการไทยเด็ดทำให้รู้จักแบรนด์ของเรามากขึ้น
ขออีกทีค่ะ เอ่อและได้เข้าร่วมโครงการไทยเด็ดเนอะทำให้ผู้คนเนี่ยได้รู้จักไทยบาติกมากขึ้น ซึ่งลวดลายของเรามันเป็นเอกลักษณ์ยังไงอยากให้พูดถึงความเป็นใต้หน่อย
และก็ได้เข้าร่วมโครงการของไทยเด็ด
พี่อีกทีมือมือ
อ่าสบายสบายอ่าอ่า
เอาลงได้เลยเออแบบโอเค
โอเคมาหนึ่งสองสามไป
ยกได้
และได้เข้าร่วม และและและได้คัดเลือกเข้าร่วมโครงการของไทยเด็ด เดี๋ยวเดี๋ยวทำมัน
อ่าและได้เข้าร่วมโครงการของไทยเด็ด ซึ่งทำให้มีคนเนี่ยรู้จักไทยบาติกมากขึ้น รู้จักลายที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้มากขึ้น
และได้เข้าร่วมโครงการของไทยเด็ดทำให้ผู้คนรู้จักแบรนด์ไทยบาติกมากขึ้น และผู้คนได้รู้จักลายลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา เพิ่มมากขึ้น
โอเค เอาละเอาเอา โอเคค่ะ ทีนี้ล็อกสุดท้ายเนี่ยจะมีพูดถึง พูดถึงผลิตภัณฑ์รุ่นพี่ อันนี้
อืม
โอ้มันง่วงมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะพูดถึง
อืม
รุ่นพี่ไทยเด็ดนะคะ ที่ตอนนี้รู้จักกันทั่วประเทศ
และผมต้องการต่อยอดผ้าย้อมคราม ของผมให้เหมือนผ้า ย้อมครามสกลนคร
ให้ประสบความสำเร็จ
ให้ประสบความสำเร็จเหมือนผ้า ย้อมคราม จังหวัดสกลนคร
อ่าทีละท่อนทีละท่อน มองกล้องนะคะ
อ่าพี่หนึ่ง
ยิ้มยิ้มหน่อยค่ะพี่ขา ผมมีเป้าหมายอยากต่อยอดไทยบาติกให้ประสบความสำเร็จ เหมือนผ้าย้อมครามจากสกลนคร
ผม ผมผมมีเป้าหมายต้องการต่อยอดผ้าบาติกย้อมครามสีธรรมชาติของผมให้ประสบความสำเร็จ เหมือนผ้าย้อมครามของจังหวัดสกลนคร
เออที่เป็นผลิตภัณฑ์สุดเด็ด
ที่เป็นผลิตภัณฑ์สุดเด็ด ของจังหวัดสกลนคร
หาซื้อได้ที่ร้านไทยเด็ดในปตททั่วประเทศ
หาซื้อได้ หาซื้อได้ในร้านไทยเด็ดปตททั่วประเทศ
อ่า ขออีกทีค่ะ ต่อที่ ผ้าย้อมครามจากสกลนครนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สุดเด็ดที่หาซื้อได้ที่ร้านไทยเด็ดทั่วประเทศ
ผ้าย้อมครามของจังหวัดตรัง ผ้าย้อมครามผ้าผ้าย้อมครามของจังหวัดสกลนคร มีหาซื้อได้ผ้าย้อมครามของจังหวัดสกลนคร
อ่าผ้าย้อมครามของจังหวัดสกลนครที่เป็นผลิตภัณฑ์สุดเด็ด หาซื้อได้ที่ร้านไทยเด็ดในปั๊มปตททั่วประเทศท่านไหนลอง
ผ้าย้อมครามของจังหวัดสกลนคร สุดเด็ดที่หาได้ในไทยเด็ดปั๊มปตททั่วประเทศ
อ่าเดี๋ยวพี่ลองพูดว่าเป็นผลิตภัณฑ์สุดเด็ด
ผ้าย้อมคราม ผ้าย้อมครามจังหวัดสกลนคร ผลิตภัณฑ์สุดเด็ด หาซื้อได้ที่ไทยเด็ดปั๊มปตททั่วประเทศ
หาซื้อได้ที่ร้านไทยเด็ดในปั๊มปตททั่วประเทศ
ผ้าย้อมคราม จังหวัดสกลนคร ผ้าย้อมคราม ผ้าย้อมผ้าย้อมคราม
ถูกแล้วค่ะเออ
ผ้าย้อมครามผลิตภัณฑ์จังหวัดสกลนคร ผ้า ผ้าย้อมผ้าย้อมคราม ผลิตภัณฑ์เด็ด ผ้า
ไอ้นี่นี่ ผ้าย้อมครามจังหวัดสกลนคร ผลิตภัณฑ์สุดเด็ดที่หาซื้อได้ที่ร้านไทยเด็ดในปั๊มปตททั่วประเทศ
ผ้าย้อมคราม จังหวัดสกลนครผลิตผลิตภัณฑ์เด็ด ที่หาซื้อได้ในร้านไทยเด็ดปั๊มปตททั่วประเทศ
อ่าร้านไทยเด็ดในปั๊มปตททั่วประเทศ ขออีกทีนึงค่ะ อีกทีค่ะพี่
ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมครามจังหวัดสกลนคร สุดเด็ด หาซื้อได้ใน หาซื้อได้ในร้านไทยเด็ด ปั๊มปตท ทั่วประเทศ
คือร้านไทยเด็ดมันจะอยู่ในปั๊มปตทค่ะ ก็เลยอยากให้พูดหน่อยว่าร้านไทยเด็ดเนี่ยในปั๊มปตทนะทั่วประเทศค่ะสามารถหาซื้อได้เลย อ่า
ในลืมใส่ใน
ใช่ใช่ลืมตัวเชื่อมให้หนู เดี๋ยวพี่เข้าตรงที่เป็นเป็นผลิตภัณฑ์สุดเด็ดที่หาซื้อได้ในร้านไทยเด็ดที่ปั๊มปตททั่วประเทศ
เป็นผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์สุดเด็ดที่หาซื้อได้ ในร้านไทยเด็ด ในปั๊มปตททั่วประเทศ
ใหญ่ให้หน่อยนะคะทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
อ่า
<laughs>